ก็ว่าต้องในช่วงทุนนะครับผมอยู่ในเรียน Honkai Star Rail ก็ ไหนก็หลายคนก็มารีวิวตัวละครการันเกอร์กันนะครับผมก็ที่ผมติดสัญญาไว้ว่าจะมารีวิวตัวละครนี้ต่อนะครับก็เป็นตัวตึงทีมเบรกเนาะ ผมเล่นสายเบรกไปเลย86ยังไม่สูงมากเพราะว่าผมไม่ได้ใส่เป็นอันนี้ผมใส่เป็นนี้ยังอัพไม่สุดด้วยนี่ ได้จังหวะนึงนะคนนะมันสามารถขัดได้ใช่ไหมนะมันแจกเป็นให้คนที่หาได้ฟรีทุกคนนะผมแลกได้ไปแลกต่อก็ได้ขัด5แล้วกันทุกคนแลกขัด5เลยน่าจะพอมั้งไม่ก็ขัด4น่าจะพอ ถ้าจะไม่คนท้าจะติดไม่อยู่ใช่ไหม ผมว่าผมต้องไป อัพละเอาจริง6ใช่ไหมขอยืมมาเลยครับ แล้วกันอ่ะมาโอเคเปิดละ ก็รังเกอร์เป็นตัวละครฮิลเนาะที่ฮิลแรงตาม break effect ซึ่งโกงมากสุดโหด ก็อีกอะสุดท้ายทุกคนสามารถเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์อะไรนั้นได้ซึ่งผม โอ้ยมีนี่ว่า วีนี่ว่า ที่ผมไม่มี มีนี่ว่าเนาะใช่เลย ผมเพิ่งรู้ว่าผมมีนะเอาจริง144เลย speed สูงมากเอาจริง145คาซิชั่นที่ทุกคนหาไปขอหาขโมยก่อน โจร ร้าย ปี4โอเค ไป ได้ละอ่ะ ก็เซเว่นเซตนี้ทุกคนเนาะไนโคมก็เป็นของฟรีเลย สามารถแลกได้จะไม่ผิดเนาะว่าอิสราเอลเนี่ย ท้ายก็อันนี้ก็ เมื่อกี้ก็ปล่อย skill ให้คนก็ดีไม่ไหวจะชนะมาไม้ปุ๊บก็ทำให้ฟื้นฟูให้พีแก่พวกสุดโหด มันจะปล่อยให้ไม่ตายจนหน่วย action ของตัวเองขึ้นจะเด้ง action ไม่หน่วยเด้ง action ของตัวเองขึ้น 100% คือ ulti ปุ๊บก็ตีฟรีแล้วทุกคนสุดโหดเลย ถ้าให้ตัวเองมอบบริการรักษาเพิ่ม 50% แต่ผลคลายล้างสูงสุดที่ 75% เก่งพวกกันก็ เป็นตัวสายเบรกอะเบรกฮิวเก่งมาก พอสวรรค์ ก็สนามมาจะได้รับ ทำให้เป้าหมายได้รับ damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้น 78% โดยทุกครั้งที่สถานะเป้าหมายจะถูกทำให้ฝ่ายเราแบบ โจมตีจะฟื้นฟูให้พีนั่นแหละ คือการังเกอร์อะอัพ ไปได้หมดเลยคนอัพทั้งหมดพร้อมกันอะคือจะโหดมากจะใช้หมดเลย ที่ปกติก็สร้าง damage ไฟ 60% แต่ถ้าเกิดเรากด ulti ปุ๊บก็จะเป็น 150% สุดโหด skill ต่อสู้ก็ฟื้น HP เพื่อน 480% ulti ก็ทำให้ตัวสถานมาใหม่เวลา2 turn นะฮะสร้าง damage ไฟ 97% ของการังเกอร์ attack ของการังเกอร์ตั้งแต่ตัว ทั้งหมด ในครั้งต่อไปจะเสริมพลังโจมตีปกติ คือโจมตีครั้งต่อไปอ่ะอาจจะ ulti จะเป็นโจมตีปกติจะเป็นโจมตีพิเศษเว้ยคือจะตีแรงขึ้นแบบมันสุดโหดทุกคนมันสุดโหดการังเกอร์สุดโหดเลย เด็กมาใส่เป็นซีซั่นนะทุกคนเนาะซึ่งจะทับกับตัว MC แต่ไม่เป็นไรผม มีผมฟังชิ้นนี้มาเยอะเลยใส่ชิ้นนี้เซตนี้ไปเลยแล้วกัน ก็เส้นกับ MC คนเส้นกันได้เลย เหมือนกันเดะเบรกเอฟเฟกต์เหมือนกัน speed ก็ไล่เรียงกันทุกคนเนาะ เดรันก็ endurance 2ก็จะประมาณนี้เลย เอาอึดทุกคนเอาอึด แต่ก่อนจะเริ่มผมขอไปนี่ก่อน ผมลืมแรก นะ ผมต้องเข้าไปแลกก่อน ผมลืมไปเลย ชืบตรงนี้ใช่ไหมตรงร้านค้า จริงๆแลกนี้ได้ดีกว่าใช่ไหมทุกคนแลกตรงนี้ได้ เนี่ย อันเดียวจริงด้วยแลกอันเดียวจริงด้วยเศษไม่พอ What is real เนี่ย ชึบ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  let's go มีเอฟเฟกต์นะครับสูงปีเลยทุกคนสูงปีเลยแหละ ก็ทีมการังเกอร์ไปชิปแล้วก็ตัวข้อมูลชิป จริงๆถ้าสมมุติตัวอันนี้จริงๆการังเกอร์ ทีมนี้จะไม่มี damage นะจะเอาแบบ super break อย่างเดียว ซึ่งตัวฟูชัวนะสามารถแทนได้ด้วยตัวละคร damage ซึ่งผมยังไม่มีตัวที่แบบผมว่าเหมาะเท่าไหร่ตอนนี้เนาะตัวเบรกแรงอะ ว่าผมไม่ได้ปั้นด้วยก็ไม่รู้นะ แล้วก็วางซ้อมไปเมคัส3เบรกกันขึ้นอีกปึ๊บ เป็น36% ซีเป็น42 36ตัวเป็น42โอเคโอเคเอาออกเอาครับแม่มา ครับแม่ไหนเนี่ยครับแม่ครับแม่78เนี่ย อ่ะฮะทีมดอทไปเลยงั้นอ่ะเอาแรงกันก่อน อย่างนี้คือโหดแน่จะเบรกโหดมากจะเบรกกันมันเลยอ่ะทีมนี้ นี่อู้ยอ อู้ยอ เอ้ยโย โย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  come here come here come here เคาะไปโดนหมดชัวร์แน่นอนการันตีโดนหมด3เฟสใช่ไหม โอเคไปบับ ปึ๊บแล้วก็ C ก่อนแล้วค่อย3เอาการังเกอร์ก่อน เกอร์ก็ต้องตีก่อนนะแต่ไม่เป็นไรแปะมาใหม่ไปเลยกัน บับไปเลยบับ พี่คนในร้านใช่ปะ อ้าวตายหมดเลย มึงนะคุณการังเกอร์มึงนะใช่หรือเปล่า สกิลอันนี้ทำไมตายชื่อ ติดเมาไม้พรสวรรค์ใช่ไหมทำอะไรขึ้นถูกต้องละ ไปแล้วก็ตีควักไส้เลย19ตีต่อยิงต่อตายเลย จบละเอ็น มา อ่ะอู้นี่ดีกว่าอันนี้อิ่มกว่า รสชาติดีกว่าทางซ้ายเนี่ย ลดต้านสถานะสวยทำไมเอฟเฟกต์อะไรรับเพิ่มอีก50%สวย โอเคครับ อ่าฮะ let's go อันนี้ถ้าเกิดเราตีมันเลย มันจะไม่ขึ้นตีซ้ำอีกทีหนึ่งจะได้400หน้าว่าละ อิ่มเลย เฮ้ยหมูไอ้บ้าหมู บัฟต่อนี้ ชิบชิบชิบ3ตัวจะไป ริวกาลานทุกคนคือพี่แกเป็นตัวแบบคอยสับสนในด้านหลังอะ คืออันติแปะปุ๊บคือศัตรูคือร้องเลยอะร้องจริงสตันบาย เตะไปยิงไป เบรกไปเลย มันจะหนีเหรอเนี่ยไอ้บ้า ทันไหมเนี่ยไม่ได้แปดดอทไม่แรงไม่ติดปัญหาต้นเกมอยู่ หนีไปหนึ่งตัวชัวร์ไม่ว่าละ โยนไป เอาทางซ้ายก่อนแล้วกันงั้น บัฟไป อันติไม่ทันไม่เป็นไร ธรรมดาพอ E ต่อเดืองซ้าย ก็ไป MC ปึ๊บเรียบร้อย ที่ไม่เล่นสายเบรกคนเน้นเบรกเน้นเบรกเนาะโอ้ยฮิวหมูไม่เอาไม่ได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้ชุด โฮจิออนโอเคโอเค โอ้มันก็ดีอ่ะโอ้แต่นี่ดีกว่า มาดิบอสที่เขาว่ากันเนี่ยดึงหนึ่ง โก้โกกิไท สอง เอานี่กันการลังเกอร์กันการลังเกอร์ก็จ้วงการลังเกอร์ก่อนเลยในการลังเกอร์ก็ใช้การลังเกอร์ มาไว้ทุกตัวโอเคหวานหวานหวาน แล้วก็เอาการลังเกอร์ไว้ก่อน แปะซ้ำทีนึงจริงมันไม่ซ้ำมันเรียกว่าอะไร มันไม่ต้องซ้ำก็ได้มันก็ติดสอง turn มันอยู่แล้วอะ ไป ยังไม่อัพไม่สุดด้วยแต่คุณที่รอคะแนนของคุณนะ ตีไป super break ไป 80,000 super break อีก 30,000 super break ไปอีก 50,000 super break ไปอีก 80,000 MC เท่าไหร่ MC อ่ะ277ไม่ใช่ไหม207ไอ้บ้า กำลังเกินแรงไปบ้าพี่ชาย super break 90,000อ่ะจบละแพ้ละมันตายละ รวมดอทไปด้วย โอ้ตายก่อนจะได้ super break อีกสวย อันนี้มา ซื้อพลังงานมาโอเคสวย ไปต่อ ผมมาได้ให้ดูทุกคนเนาะ ทีมมันสุดหัวเนี่ย ถ้าเตะพี่โคตรคมอ่ะ ผมไม่ได้ใช้การเกิดทุกคนพอแบบได้ทีมนี้มาปุ๊บก็เล่นง่ายเลย MC ผมจะกลายเป็น E4 ใช่ป่ะ E 3อ่ะฮะก็ไม่เท่าไหร่ E 2โอ้โหทำชัวแรงขึ้นอีกครับก็ E 2โอ้โหตัวแรงขึ้นอีก แล้วก็อู้สุดโหด เดี๋ยว MC ผมก็น่าจะไปไล่เก็บกล่อง ถ้ามีเวลาว่างนะจะได้เก็บกล่องให้ครบ ยากมา มา หน่วย action ฟื้นฟูพลังงานกับตัวละครพลังงานกับตัวละครดีกว่าใช้ ulti บ่อยๆถึงไม่จะมีอะไรก็ตามก็ช่างมันแล้วกันพูดเร็วๆไปเลยรับโยกเออ หรือว่ามันตีไกลทุกคน stand by ไปเข้าไป เตะเลยดิ เรียบร้อยเบรกเลย แปะก่อน เดี๋ยวไม่ได้แปะ ทีมนี้ไม่ค่อยกินพลังงานทุกคนใช้พลังงานแค่ดูเหมือนสามครั้ง MC ใช้ไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่ MC เลยกำลังก็ตีธรรมดาปาพลังงานเพื่อน ถือว่ากลมกล่อมมากส่วนผสมที่กลมกล่อม เตะไป ยิงไป อ่ะโยนไป ปุ๊บ เออ ใช่ผมว่ามันพลังงานลดจากอะไรไง ใช้ skill ใช่ไหมมีก่อนลดพลังงานตัวเองจะไม่ผิด ไป โอเค โอเค stack damage โอเค โอเค วิ่งไปเลยครับแม่ เคาะไปเลย แมะไป แปะไป ulti ไป จบละ ตายแน่ฝั่งตรงข้ามแน่ตายหมดเลย ถ้าตีตัวมรนามจะขนาดไหนเนี่ยทีมเนี้ย สุดยอดเบรกอะ โอเค นี่ไม่ลด โอเคจะว่าดีอยู่ ทำมาได้กันแล้วก็ไม่ต้องห่วง ยับเลย โดนหมู่ แปะมาใหม่ทำให้เอฟเฟกต์ทำลายล้างแรงขึ้น เจ็บ เจ็บ เจ็ด เจ็ด 7%ใช่ปะ ควักไส้ skill ควักไส้ ดึงมา ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ปั๊มพลังงานแล้วกัน ปั๊มพลังงานหน่อย โอเค พลังงานเต็ม ปั๊มพลังงานหน่อยครับ ตายหนึ่ง แมะ ตายหนึ่ง แมะ27,000เหลือดอท โอเค โอเค เป็นพลังเพิ่มขึ้น จัดไป ก็ตีไปเลยครับแม่ หายโมชัวการันตีหายโมชัว แล้วหน้าตื่นมา ไม่เออโอ้เบรกแล้วโอ้เบรกซูเปอร์เบรก ตายไป เตะไปอีก14,000ตีไปอีก12,000เคาะไปอีก ร้องแน่ๆตายเลย สุดยอด อันนี้มาฮิวตัวเองได้จะไปครับ พลังงานเพิ่มขึ้น ชึบชึบชึบ ขยายระยะเวลาเพิ่มอีกหนึ่ง turn โอเค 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 หวานเจี๊ยบ โอเค ต่อสู้อีก มา ปั๊บหนึ่ง It's show time มีเพลงด้วยโอ้ย เอฟเฟกต์มีเพลงด้วยเหรอมึงสังเกต ตัวละคร MC ตอนเราแบบใช้ skill มีเพลงด้วย Crazy crazy ไปหนึ่งสองไป น่าจะให้ลุงเกาโอ้ลุงเกาได้แอคชั่นมาได้ลุงเกาได้ลุงเกาได้ลุงเกาได้ก็ได้ ไป
風に吹き落とされる。
ให้ MC เล่นก่อน ไป ก็ลุงเกาธรรมดาไป ulti ไม่มาเวรกรรมช่างมันอนุญาตเลยกัน คิดว่า ulti จะมานี่กด E ดีกว่าทุกคน ไป ไป ถ้าเบรกอะร้องแน่โอ้นั่นแหละแต่โอ้ไฟข้างแรงนั่นแหละ ไป E ไป ตายไป ชูไทม์ ไปเบรกไป อ่ะฮะธรรมดาไป MC ยังผิดปั๊บอยู่ได้2 turn เอานี้ก่อน ก็กรุงเกาดึงกันช่างตัวเองขึ้นมาแล้วก็ฮิวเพื่อน ไม่ แค่โหลดช้าให้ลุงเกาเจนผิดอ่ะตีไป ปาดไป ฮิวตัวเองดีกว่าอันนี้ฮิวตัวเองเหมือนกันอันนี้ฮิวเพื่อนใช่ใช่ตีหลังฮิวเพื่อน ผมลืมเพราะผมความจำไม่ดีทุกคนรีวิวเสร็จผมลืมเลย คือลุงเกา ulti ปุ๊บตัวเองใครเขาเสียหายก็ได้ก็จะฮิวหมู่ไปเลยเจ๋งนะ ตัวคล้ายโหลดช้าทุกคน buff หนึ่ง ใช้ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง buff สองลุงเกา ไป แปะเมาไม้ทั้งหมด แปะดึงปั๊บปั๊บ ไม่ต้องตีแล้วลุงเกาตัวนี้ไม่ต้องตีละ ชิวละ ulti ไปเลย ulti ครับครับแม่ไปเลย บ๊อบไปทีมแดนซ์
いずれ風に吹き落とされる。
ถ้าตัวเบรกผิดน่าจะโคตรแรงเอาจริงเจ็บจัดอะ โอ้โห ซุปเปอร์เบรกไป ปั๊บแล้วก็ธรรมดาหนึ่ง ulti ไป เฮ้ยโอ้โหเบรกแรงอะสเตธรรมดา30,000 ulti ปาเบรก 50,000ป่ะ70,000 68,000ธรรมดา68,000คิวไปเท่าไหร่100,000เบรกไปอีกซุปเปอร์เบรกไปอีก35,000ลูกเบรกไปอีก 32,000ลงไปอีก เอ็มอ่ะแล้วติดนี่ไป ของเหมยไป อ่ะฮะอันนี้มาเพิ่มใช่ไป สวยจัด ขยายระยะเวลาไป ไปต่อ เตะต่อครับโอ้120อันนี้มา วัตถุทำลายเพิ่มขึ้น วัตถุที่ถูกทำลายถูกพบมากขึ้นใช่ไหม จัดไปเตะไป ควักไส้หน่อย ไป โยนไป แม่ เตะไปอันติ ตรงอีโก้ อยากตีฟรีครับ ควักไส้ไป ไม่น่าใช้เทคนเก็บอันติไปเลย คนนี้ท่านโดนตัดตายแล้ว เก็บอะไรตัวเนี้ย เออ พลังงานมา MC ไป เมื่อได้ ulti แล้วเป็น super break อยู่แล้วแล้วก็ลุงเกาก็จะโคตรแรง จริงๆไม่ต้องกันนะควรให้ลุงเกาตีธรรมดาก่อนเดี๋ยวช่างมัน จิ้มหน่อยครับ เพ่ ขอเบรกนะครับพี่ สุดโหด เผชิญไปของโหด บัฟหนึ่ง ตีบัฟสอง เอาให้หมดเลยไหม บัฟไป ไป ชิป โอ้แรงนะแรงนะ บริธรรมดาไป ครับการยิงเคสวย รอ MC ได้อันติทุกคน ไป โอ้โดดแรงมากโอ้ MC ต้องแรงเหมือนกัน บัฟเลยเอามันเอาจริงแล้วเข้าไปดิ อ๋อย เปิดต่อโดนดอทฟรีแล้วก็หลงแอคชั่นอีกไป ปาไปปึ๊บอติไม่มาไม่เป็นไร ก็ฮิวเพื่อนแล้วกันไปดูเก่า thank you ครับ ป่าเลยดิ ขอชิมหน่อยชิมหน่อยดิ ไม่เป็นไรฮิวได้ฮิวได้
研究の
ขวาใต้ช่วยแล้วตัวนี้ไม่ซ้ำ ชิปปั๊บ ไม่ต้องให้เบรกแล้วนะหน้าตายแล้วเอาจริงไม่ต้องให้ MCD ก็ถึงหน้าตายแล้วเข้า turn ต่อไปคือตายแน่ MCD ธรรมดาไป ตายชัวร์ทุกคนตายชัวร์แหละ ไปดอทตายเรียบร้อย คือจบ เอาครับแม่มาทุกอย่างคือจบเลยทุกคน จบเลยอะ อันติเอาสามมาสวยโห699เงิน699ใหม่ก่อน ตีไป ชึบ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 อัพ เอาก็ได้ทุกคนไม่ต้องเอาก็ได้ไปต่อให้เลย บัฟหนึ่งบัฟสอง ขอควักไส้หน่อย มอนา เป็นสัตว์เลี้ยงใช่ปะขอจิ้มหน่อย อ่ะเฮ้ยฮะ เฮ้ยคนอะ โย เบรกตายไปเลย ตัวซูเปอร์เบรกใช่ไหมไม่ได้ตัวซูเปอร์เบรกตัวเบรกปกติก็ตายไปเลย มัวนะ ulti จะเบรกกี่หลอดอู้ก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะก็ได้อยู่แต่ที่โดนเบรกตายไปเลยเหรอแรงยังเลยอะ แต่ควักไส้โคตรแรงอะ แต่นี่คือชุด ตายเลยเหรอหายไปเลยอะ แบะไปเลยอะ ulti ดึงมาต่ออย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิ ขอแจ๊ะหน่อย ขอไป แปะแปะแปะอ่ะดึงมาดึงไปดึงไปให้ดึงให้ดึงให้ดึง อ่ะ เพื่อนกันแบบไหนเนี่ยทำไม รุมเกาโดนเรียบร้อย เปิ๊บไปอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิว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  ดึงต่อเข้าถึงตัวเองน่าเกือบตายแล้วผมว่าได้ของได้กลับมาละ ulti heal ก่อนนิดนึง ได้ใช่ไหมเนี่ยจะฮิว ขอฮิวหน่อยครับ มา ซ้ำอีก ดอทตายโอเคสวย ทีมแดนซ์ไปบับ เหมยไม่ได้บับก่อนอ่ะ มาบับซ้ำมาเลย ซ้อนเธอไปเลยเบอร์เนี้ยเหมือนซ้อนเธอไปเลยแล้วก็เขากล้าตีไปเลย ว่ามีถ้าเกิดเราไม่ยังไม่ใช้ ulti เธอหน้าครับกล้าตัวเองได้ เอาอีกละมันเอาอีกละ อ่ะตีไปได้อยู่ ผมจะใช้การลังเกอร์แทนจะได้โดนล็อกแทน ครับก็ผมได้เก็บไปใช้ได้โอเคประมาณนั้นปึ๊บไป แมะ บัฟไปเลยได้ทุกคนเพราะว่ายังไงของเราก็เหลือละบัฟไปเลย ไม่อยากให้พลังงานเกินทุกคนเนาะปาไป แม้ยังมัน super break คนตายก่อนซะแล้วอ่ะดึงไป ต่อ เรียบร้อยหลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว ปาดไปแล้วก็ ไป อ่ะฮะ ควักไส้ไป MC ปา ปึ๊บโอ้โหอย่างแรง โอ้โห โอ้โห โอ้ย MC ได้เบรกไว้เนี่ยผมว่า ไม่เบรกเหรออ่ะแล้วก็ติดเตะแปะตายเลย140,000โหทีมมัน powerful จริงนะเนี่ยทีมนี้